เมื่อเป็นดังนี้แล้ว
สวัสดีครับตอนนี้เรามาแรลลี่วัดไทยนะครับอี
พระองค์จึงทรงยกย่องและเทิดทูนพระโลกุตรธรรมไว้
พี สามสิบเอ็ดนะครับ วัดสแกนะครับ หลวงปู่ดูนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ
ในฐานะเป็น
นี่ครับพระประธานภายในอุโบสถนะครับ มีบันไดทางขึ้นด้วยนะครับ เจดีย์หน้าอุโบสถนะครับ หลวงปู่ดูนะครับ วิหารริมน้ำนะครับ ข้างๆพระอุโบสถนะครับ วิหารพระศรีอริยเมตไตรนะครับ อยู่ข้างริมน้ำนะครับ ถึงหลวงปู่ดูนะครับ ห้ามใช้เสียงนะครับ